ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
探偵が暇ってことは世の中が平和だってことじゃない？
เหี้ยจะโดนเบ็ดปากเนี่ย
เฮ้ยเกือบโดนตบบังหูแล้วเฮ้ย ไม่โดนไม่โดน อยู่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ เคียวโดนกดยับเลย
いろんなものに目を向けて注意深く観察すれば。
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอ้
เรียบร้อย
ย
ถูกโจมตี
เรียบร้อย เฮ้ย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 
บาย ป้อมฟ้าบาย
เฮ้ยเฮ้ย
ถอย
บายกูน้องเอารวมเลยรวมเลยเอาแม่งเลยหนึ่งตัว
รวมตัว
เหี้ยอะไรครับ
รวมตัว
อ๋อเลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้ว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 
รอมันรอมัน ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ลำนี้ลำนี้เอ้ยสวย
มันแค่
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมฝันหน่อยผมฝันหน่อย
เหี้ยไม่ได้ย้อนไป ที่ย้อนวิลเลจ 99กูเล่นกูแล้ว
รวมตัวป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
เอาอะบอกให้ไม่กลัวด้วยอะ
ถามว่าพ่อ
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถอย
หนึ่งเมตรออกมา
พ่อไม่อยู่ นอก บอกเลยนะ ที่มันแค่ไว้
เนี่ย
んな漫画じゃあるまいし、そんなに都合よく事件なんて。
มันได้แค่สาวนะ เฮ้ยไปมาไปมา
ฟอร์เรนฟอร์เรนกลับกลับกลับฟอร์เรนฟอร์เรนสี่ตัวกลับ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 
ถอย
เออเขาถามว่าตัวเอง
มังกรมังกร ย้อนย้อนย้อน
โจมตี Abyssal Dragon
4年完全に不可能犯罪のトリックが。
เชี่ยอย่าบอกนะเอาสองปั๊บอะถามจริง
ถอย
กลับเลยกลับเลยป่าเราไม่อยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรื่องมันนึงคุยเรื่องธุรกิจเงินล้านอยู่นึง
รวมตัว
เออกูลืมฟาร์มเลย
ผมสี่นะโซโล่
แยก buff ฟ้าศัตรูแล้ว
แต่ผมไม่มีตัดเลือดอะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่อะ
探偵が暇ってことは世の中が平和だってことじゃない？
เอาเท่าไหร่
ดึงไว้ดึงไว้
เอา 500
ดึงไว้ เอามังกรก่อนดึงไว้ ย้อนเช็คว่ะ
แล้วแต่จะให้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แม่ไม่ได้ไหวร้าย ไหวร้ายเฮ้ยไหวร้ายโดนยก
เฮ้ยโดดอาวี
โดด
มีปุ่มกระโดดอาวีมีปุ่มกระโดด มีปุ่มกระโดด
ไหว
ฟิกเหรอ
ไหวร้ายจัง
Dragon has been defeated.
มาเด้ไหวร้ายที่กูโดนโตเลยแต่ เมื่อกี้กูยกตัวสูงกว่ามังกรนี่อ่ะโดนทั้งโอเลออนอ่ะใช่แล้ว
ระวังพุ่มไม้เลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเลออนโดดสามรอบเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ใช่สองรอบติด
โอเลออนไม่โดน
โอเลออนบอกไอ้เหี้ย ซีซีต้องเข้า
ไม่โดนไม่หนักอ่ะ
どうやらこの事件、思っているほど単純じゃねえみてえだぞ。
เดี๋ยวมันมีปุ่มจำให้เราตอนไหนวะ
เรื่องขอออกขอตัดเลือดก่อนได้ไหม ยังไม่ได้ของชิ้นแรก
ระวังโดนวายร้ายนะโอเลออนระวังนะ ตอน 799กูแตกมากเลย
อะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาแม่งเลยไม่มี ฟิกแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หลบแบบวายร้าย ดูสเต็ปวายร้าย
เกิดแล้วฟิกเกิดแล้ว
ยกแบบวายร้าย
Your team has destroyed a tower.
หลบแบบวายร้าย ถอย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 
ฉันมันแค่ไวรัส
สกิลไม่
泥棒なんて興味ねえ。
ไวรัสหรือไวรัสวะเนี่ย
ไวร้ายที่ไม่มีหรอกไวรัสอ่ะ ดูเจนนะ เอาไม่มีหรอกไวรัสแย่ไปแล้ว
อันนั้นเฮ้ยเหี้ยไม่ได้แล้วแครี่มา
小さくなっても頭脳は同じ。迷宮なしの名探偵。
โดดหลบแบบวายร้ายนะใจเย็นนะร้อน ร้ายกำลังไปฟาร์มอยู่ยังไม่ได้
เฮ้ยเมื่อไหร่กูจะได้ของเนี่ย เหี้ยไม่เกิดเลยวะ โดนแท็กเยอะไปวะ
โดนวายร้ายนะ ระวังนะระวังวายร้ายถอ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 ย
เชี่ยโดนไวรัสจริง
ไหวไหวโลดึงมัน
感情的な損失は時には推理を妨げ、
เที่ยวไหว
真実から遠ざける。
มันสับนะระวังระวังสับนะเลย
แต่เจอยกแบบวายร้าย
ไม่ใช่มูหลาดแต่สับแรงนะ สับแรงกว่ามูหลาดอีกไอ้เหี้ยหน่อย
เออมันถึงวาย เจอยกแบบ นะ ดูมันจะโดดมันจะโดด
ของเราถูกโจมตี
โดด
探偵が暇ってことは世の中が平和だってことじゃない？
เชี่ย ยกแบบวายร้า รับแบบไวร้าย
Defeated.
รับแบบไวร้าย
สุดยอด
แกโอ้โดนย่อหลบไปสี่ไปงงเลยพวกมึง
รวมตัว
ตีบอมเลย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  อันตีไม่มีแล้ว แต่ว่าอีก10 กว่าวิไม่แน่ เมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้ยกไปแล้วยกไอ้ ยกแต่อะฟอเรน ว่ายกไม่โดนจำไม่ได้
กูบอกฝั่งนู้นแล้ว น่าจะกำลังเตือนอยู่กัน เอาเฮ้ยโทรศัพท์อะไรเนี่ย
ไบโออยู่ล่าง
ตีมังกรแบบไวร้าย
ได้ตัดเลือดเลยโตโร่ ถ้ามีตัดเลือดเดี๋ยวพาเล่นสุดเลย
เฮ้ยป้อมบนจะแตกแบบไวร้าย ไม่เป็นไรไวร้ายกำลังดันบนอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟิกว่ะ ไวไลท์สอยมึงได้นะมันฟิกแล้ว ทีมเข้ากูสอยมึงแน่เลย
Your team has destroyed a tower.
วาย จอกใช่ไหม
มาแบบไวร้าย เออจังหวะนี้ หลบแบบไวร้าย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ต้องหลบโลกแบบไวร้าย
An enemy has been
ไม่เป็นไรจะตาย
泥棒なんて興味ねえ。
defeated.
ไวร้ายโซโล่คิว
Onslaught. Double kill.
ตีหนีกูเฉยแทนที่จะฆ่ากู โดดใส่กูเมื่อกี้กูก็ตายกูบิงไม่ถูก
ปั่นปั่นปั่นประสาทไม่งั้นที
Team has destroyed a tower.
มันอันตีไม่โดนไม่สับไม่โดน
โซโล่ไอ้เหี้ยยกโซโล่
いろんなものに目を向けて注意深く
โซโล่ยืนให้ยกเลยวะ
ไม่ใช่ก็ติด
観察すれば真実は見えて
ทำดีเพื่อนทำดี ยกไม่โดนเดี๋ยวมัน ลด cooldown ไง
รวมตัว
แป๊บนึงตัดเลือดเหลืออีกเกือบร้อยเนี่ย
เอาหลังไปให้มัน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ปิดดิปิดได้ไหม
โจมตี ลอริออน
กูจะตายแบบร้าย
รวมตัว
เรื่องอ้อนหน้าเดินแบบไวร้ายเรา
มันแม่งใช้ skill หนึ่งกลับ มันใช้ skill หนึ่งกลับ
แบบ แบบไวร้าย
เล่นต้นสวยว่ะ
ที่แบบไวร้าย
An ally has been defeated.
感情的な性質は
ที่เหลือผมจัดเอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
時には正義を妨げ、真実。
ป้องกันแต่แบบไว ร้ายเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเรีออนไม่กี่ป้องกัน
เคลียร์เลนก่อนโจมตีป้อมศัตรูเลย
เออเล่นสุดไม่ใช่มานะไม่
Has destroyed a tower.
ดีนะเขาอ่านกูไม่ออก
探偵が暇ってことは世の中が平和
อะไรวะ
ใช่ไหม
だってことじゃない？
ได้หรอก
เผลอๆกูโดนสับด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรเรามีสเต็ปยกแบบไวร้ายอยู่
เอาดี
โซโล่ไม่ฟันไม่โดนยี่สับไม่โดนไม่กันตีไม่โดนไม่
You have been defeated.
นี่ถอยมา
โอ้ยย้อนมา
วายร้ายกันช่วย
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
โลกแบบวายร้าย โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไปเนี่ย
An ally has been defeated.
รอดไหม
เนี่ยโดนแบบวาย
An ally has been defeated.
ร้าย
ขอโทษด้วย
รับ
ใจเย็นๆ
เอาแล้วไง
เดียวไม่ได้
เราชนะได้นะ
ตัวนะระวังนะ หามาแล้ว
ยอนไม่มี
ตายเลย
เฮลี่ไม่อยู่นั่น
พี่ออกร้านเถอะพี่เชื่อผม ตีแม่งหนาตับ โอ้ นะบัมบัมบัมบ้าลีนะ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
บัมบัมบัมบ้า เนี่ยเราเลี้ยวสเต็ปกอมันเนี่ย
เปล่าครับคอนสองดาว
เอ๊ะ
ต้นสองดาว
ต้องเล่นตาม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ตามน้ำ
โอ้ผมก็เก่าครับ ท็อปสองครับ อดีต
รวมตัว
อดีตลอเลี้ยวเม็ดส้ม
どうやらこの事件、思っているほど単純じゃねえみてえだぞ。
อันดับ อันดับอันดับไหนดีวะ
นี่นะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออช่างเถอะ
รวมตัว
เฮ้ย วายร้ายอ่ะ
ไม่มีบูอ่ะ
หลบแบบวายร้าย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอางี้วันนี้
Your team has destroyed a tower.
แล้ว
เฮ้ยบูอยู่กับมันบูอยู่กับมันบูมา
Enemy has been defeated.
บู บูขอ ได้ไหม สวย
You have been defeated.
อะไรทีนี้มาเลย
Ultimate.
รวมตัว skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your
เอาละ
คลิปบน
tower has been
เอาละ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 
เข้านะ
destroyed.
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยคลิปเข้าเอาแม่งเลย มาดิมาดิ มาดิ
เฮ้ยโดนนะโดนนะหัวไป
Your team has destroyed a tower.
หัวอะไรอะ แม่งเลย
เมื่อไหร่ไม่
ไอ้คลิปจะเข้า
ถอย
เฮ้ยโตแทงสวย แทง สวย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
โอ้ย
รวมตัว
คือวายร้าย
ไอโอไม่ตาย
skill ultimate ยังไม่
ก็คือแบบ
เอาไว้โอไม่ตาย
พร้อม
หลบแบบวายร้าย
An ally has been
ถอย
เขา
defeated.
ถอย
นึกว่าจะล้วงไอโอได้เยอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เขาล็อกเลย
รวมตัว
เยี่ยววายร้ายจัด
Shut down.
อ่ะฮะ โอ้เฟลฟิตไม่ได้ออกสายป่านี่หว่าว่าอยู่แรง
ถ้าสรุป
An ally has been defeated.
ร้าย มัน
เฮียโตโร่กูเถื่อนจัดอ่ะเอาดิย้อนรู้ดิเพื่อน
โซโล่พุ่งแบบวายร้าย
อืม
มันไม่ไปแล้วใช่ไหม
โตโร่เอาแล้ว
มันจะตีลอยนวลไปแล้วเพื่อนนั่นแหละนะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
ลูก้าระดับปรับการกำลังมา
ไม่มีใครเอาโตโร่กูล็อกเลย โอ้ดูมันใช้ skill แบบโตโร่แม่ง
เดี๋ยว
โตบ้านเลยนี้ อย่าไปบ้านไอ้ป้อม
อ้าวหากันเองนะทุกคน
ว่าดูแกดี้
You have been defeated.
โอ้ โซโล่พาแครี่ไปวายร้ายจัด
จะดูอ่ะ ลากมามาแล้วมาแล้วมา
เอ้ยเดี๋ยวไบโอผมเองนะจังหวะเนี้ย
บิงพลาด
ถอย
เดี๋ยวมาแล้วนะ
ได้ไหม
An enemy has been
ไป
วาย
กำลัง
defeated.
ร้าย
ไปช่วย
โดนภาพ
ไปก่อน
อะไร
ดีไม่มีเอาด้าก่อนไหมจบไม่ได้หรอกแครี่ไม่มีเอาด้าก่อนไหม
เห็นไปไม่กลัว เฮียรุ่นต่อรุ่นไม่ไหวว่ะสามตัวไม่กินเลือดรถไปแค่นี้
ขอบูได้ปะ
เฮ้ยเกือบเกือบ
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
บัมบัมบัมบ้าบาดีตัว แครี่เกิดพอดีไป
そんなに都合よく事件なんて。
เรียบร้อยโดนแล้ว โดนนักทีมโคนันกูแน่ไอ้เหี้ย
รอ Kot ขึ้นค่อยปล่อยก็ได้นะ
เจ็บตายเชื่อ
เราได้ Kot ฟรี
วายร้ายยกแบบวายร้าย
読めたぞ、完全に。
จะหลบแบบวายร้ายเราดูหลบ
不可能犯罪のトリックが。
คิวบิดจัดอะ
หลบแบบ
An enemy has been defeated.
บัมบัมบัมบ้า เออ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นิ้วครึ่งหลอดแล้ว
Team has destroyed a tower.
แม่งแข็งแล้วแม่งแข็งแล้วเอาเลยแม่ง ต่อยสุดในป้อมแน่ เอามา
An enemy has been defeated.
เจอ
Double kill.
สวย
You have defeated an enemy.
แล้วก็ฆ่าแบบวายร้าย
Enemy ultimate.
วายร้าย
Triple kill.
เจ๋งแจ๋ว
เป็นได้แค่เศร้าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วมึงไม่
วายร้าย
Executed. Eight.
ตายแบบวายร้าย
ไม่นัดกันเลยอะ
แล้วแบบ ชนะแบบ อะไรวะ
Victory.
คืออะไรวะ วายร้ายไม่สู้ เลย
เวลาโดนป้อมตีตายวะ
ซูก้าไวๆโอ้โห หลบอะไรนะสับไม่โดนนี่ โดนหลบแบบดิจิตอลเลย
แล้วมี
ตัวมันก็อ้วนทำไมมันแจ็คยังวางเออ
ล้างอ่ะ
ผู้ไหว
ฮัลโหล mic test 1 2 3
ซื้ออะไร